สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมก็พาพวกเรามาที่โซน B นะครับ ของเรือไททานิกนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นอาหารยุโรปนะครับ บรรยากาศก็เหมือนที่พวกเราได้เห็นนี่เลยครับ อันนี้กัปตันครับกัปตัน หรูหรา หมาเห่ามากเลยครับ เรือไททานิก ในโซน B นี้ ก็จะมีไฮไลท์ก็จะเป็นบันไดนะครับ บันไดที่แจ็ค กับโรส มาเจอกันก่อนจะเข้างาน อันนี้ก็จะเป็นห้อง ที่ โรสกับแจ็ค ได้เจอ <laughs> นี่ดวงใจมหาสมุทร
ใช่ดวงใจมหาสมุทร
โอ้โห
ถ่ายรูป
โอ้โห บรรยากาศได้เลยนะครับ โอ้โห หรูหรามาก
ไม่เห็นโน้ต
นางแบบ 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 นางแบบแสนสวย นี่เรามาเดินดูบรรยากาศรอบๆของ โซน B นะครับ นี่ครับ เป็นบันไดที่ แจ็คเดินลงมา แล้วเราจะเดินขึ้นไปอยู่ข้างบน นี่ครับ เราเดินขึ้นไปดูได้โดยรอบเลยครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดินเนอร์ ไปงานดินเนอร์ พวกไฮโซ พวก คนมีฐานะ โอ้โห สวยงามมาก ดูพื้นดูพื้น โอ้โหเป็นยังไงล่ะ บรรยากาศทางลง นี่ราว บันได นั่น ผู้คนที่มาร่วมงาน เดี๋ยวแจ็คขอถลายลงราวบันไดหน่อยได้ไหม แจ็คขอถลายเราลงราวบันได นี่ดูโคมข้างบน โอ้โห ใช่เลย ใช่เลยฮะ ก้นคิวปิด เอาละ แล้วเรามาเดินดู กันทีละร้านเนาะว่ามี ร้านอะไรบ้างที่อยู่โซนอาหารยุโรปนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเชฟบิ๊ก เป็นมันบดมีทบอล
อันนี้ที่หนึ่ง อันนี้ที่หนึ่งอันนี้ ใช่ไหมคะ
ครับมาเลย
ลองไปหักตรงนู้นเลยอ่ะ
พี่ปิงขาดหนึ่งเมนูพี่ปิง
ฮะขาดอะไร ได้ โอเค ขอบคุณนะครับ
ได้เลยครับพี่ปิง
ต่อมาก็เป็นเชฟเควส สวัสดีครับ ร้านเชฟเควสนี่มีอะไรแนะนำท่านผู้ชมบ้างไหมเอ่ย <laughs> มีอะไรเด่นๆฮะร้านเชฟเควส ขายอะไรหลักๆเอ่ย
Fish and cheese ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมี brioche ไส้ แซลมอนค่ะ แล้วก็ไส้กุ้ง
ครับ
แล้วก็ไส้ lobster ค่ะ
โอ้โห มีไส้ lobster ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ นี่อยู่ตรงนี้เลย First Class Lobster นี่มี VIP โอ้โหหรูหรามากเลยครับ <laughs> ตามธีมเลยเนาะตามธีมงานเลย ของเชฟเควสนี่ก็คือ B12 เนาะ ถ้าเกิด ท่านผู้ชมแบบอยากจะมาชิมอาหาร ก็คือ 10 วันเต็มๆเลยเนาะ 10 โมงถึง 4 ทุ่มจากB12 นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ต่อมาก็จะเป็นเชฟมาตินครับ Iron Chef เชฟมาติน
Yeah, my boss. She's my boss. Yeah. She was telling me all about it. Yeah.
ต่อมาก็จะเป็น เชฟจิมมี่ เชฟบิลลี่ แล้วก็เชฟปู
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ดูเมนูก่อนได้ครับ
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างเอ่ย
ตอนนี้มีทั้งหมด 3 เมนูครับ จะเป็น layer cake เป็นชั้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 นครับ มีมัทฉะทีรามิสุ ชาไทยบิสคอฟมะพร้าวครับ แล้วก็โอรีโอเฟอเรโรครับ
เป็นเบเกอรี่เนาะเป็นขนมปังเนาะ
ใช่ จัดโปรอยู่ด้วยนะครับ
โปรมีอะไรบ้างครับ
ชิ้นละกล่องละ160
ครับ
4กล่อง300ครับเอ้ย3กล่อง400ครับ
อ๋อ เห็นไหม
ใช่ครับ
ประหยัดไปเป็นร้อยเลยเนาะ
ใช่ครับ
อยู่ที่ B14 เนาะ
ครับ
เชฟจิมมี่ เชฟบิลลี่ แล้วก็เชฟปูเนาะ
ครับขอบคุณครับ
มา 10 วันเต็มๆเลยเนาะ
ครับ
เจอกันนะครับ
เจอกันครับ
อันนี้จะเป็น เชฟเบียร์ เชฟเบียร์ เป็น beef pie สวัสดีครับ เชฟเบียร์มีอะไรนำเสนอครับ
ตัวนี้เป็นพายครับ
อ๋อ
เป็นพายเนื้อกับพายไก่
เป็นพายเนื้อ พายเนื้อแล้วก็พายไก่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นครีมซอสครับพายไก่
มีอยู่สองไส้ พายเนื้อกับพายไก่เนาะ อยู่ที่บูธ B15 โอเค ขอบคุณมากครับ ร้านต่อมาก็จะเป็นร้านเชฟเนตร สวัสดีครับ ร้านเชฟเนตรมีอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
จะเป็นพาสต้าค่ะ แล้วก็จะเป็น grilled cheese แล้วก็จะมีให้เลือกซอสค่ะ จะมี
ตัวซอสที่แนะนำจะเป็นซอสมันหวานเลยค่ะ เพราะว่าเชฟเป็นคนแนะนำคิดค้นมาค่ะ
ครับผม พูดถึงของเรานี่ก็อยู่ 10 วันเต็มๆเหมือนกันใช่ไหมครับ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มเนาะ
ถึง ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนี่ต้องมาที่บูธอะไรเอ่ย
เชฟ
บูธ B11 เนาะ
B11
ของเชฟเนตร โอเค ขอบคุณมากครับ ต่อมาเป็นเชฟก๊อฟ
สวัสดีครับ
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 เชฟก๊อฟมีอะไรนำเสนอครับ
เชฟก๊อฟครับ วันนี้มาในแนว Spanish ครับเป็นอาหารสเปน
ครับ
เรามีกุ้งกัมบาสครับ เป็นกุ้งที่ sear กับน้ำมันมะกอกนะฮะ ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยกระเทียมแล้วก็พริกแห้งครับผม ทานคู่กับขนมปัง sourdough กรอบๆนุ่มๆ จิ้มน้ำมันมะกอกกินโอ้
เห็นไหมวัน
อร่อยมากๆกับตันการันตีเองครับ
นี้กัปตันมา การันตีเองเลย
นอกจากนั้นยังไม่พอเรายังมีทูน่าสเต็กด้วย
ทูน่าสเต็ก
แล้วก็มีเซบิเช่ด้วยครับ เป็นอาหารสเปนครับทั้งหมดเลย
พูดถึงเชฟมาทุกวันเลยใช่ไหมครับ
มาทุกวันครับพบกับผมได้ที่นี่
ถ้าอยากมาพบตัวเชฟตัวเป็นๆนี่
มาได้เลยที่เฮลิโคเนีย
10 โมงถึง 4 ทุ่มเนาะ
10 โมง 4 ทุ่มบูธ B10
B10 โอเค
ครับผม
ขอบคุณครับเชฟก๊อฟสวัสดีครับอันแน่กัปตันหนุ่ม
พบกันครับสวัสดีครับ
ไว้ดูกันก่อนได้นะคะ ไว้ดูกันก่อนได้ค่ะ วากิวโดเนอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นวากิวแท้เลยนะคะ จากออสเตรเลียค่ะ
หลักๆของเชฟยามพุทธนี่มีอะไรบ้างครับ
จะมีเป็นตัวข้าวค่ะ ตัวนี้จะเป็นข้าวบาสมาติค่ะก็จะเป็นตัว
อ๋อ
กับตัวซอส
ข้าว
spicy ศรีราชา
แล้วก็มีซอส spicy
ใช่ค่ะ ก็จะตัวนี้จะเป็นตัวโดเนอร์
ตัวนี้จะเป็นวากิวโดเนอร์เคบับ
วากิว
โดเนอร์เคบับ
โดเนอร์เคบับ
ใช่ครับ เราจะใช้เนื้อ วากิวมาทำเป็นตัวโดเนอร์ครับก็จะมีความหอมมาก เสร็จแล้วเราจะทำ pita ที่เราทำเองครับข้าวหอมใส่ซอสโยเกิร์ตแล้วก็เป็นเฟรนช์ฟรายแล้วมะเขือเทศ
ครับ
โอหวานครับ
อ๋อมีซอสโยเกิร์ตด้วย
กินแล้วมันจะกลมกล่อมใช่ครับ
อ๋อ
โยเกิร์ตทำเองด้วยนะครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นแบบว่า
แล้วก็จะมีตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวข้าวผงเนยฝรั่งเศสครับแล้วก็จะเป็นไก่ชัดเคบับย่างครับ
ครับ
เราก็จะเสิร์ฟกับหอมเจียวปาปริก้าแอลมอนด์แล้วก็พริกย่างกับมะเขือเทศย่าง
อ๋อ และไอเมนูนี้นะครับ
ตัวนี้ก็คือตัวเดียวกันครับ
อ๋อเมนูนี้
ใช่ครับ
อ๋อ สวัสดีครับสนใจก็อยู่ที่บูธ B9 เนาะเชฟยาคุป
ใช่ครับ ใช่ครับขอบคุณครับ
อยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวันนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับ
อันนี้จะเป็นเชฟอาร์ต เชฟอาร์ตเชฟอาร์ตเชฟอาร์ตมีอะไรนำเสนอไหมครับ
อ๋อเชฟบาร์นะครับวันนี้เป็น homemade พาสต้านะครับคือพาสต้าเส้นสดที่เราทำมา แล้วก็จะมีเป็นเมนู signature ใหม่สำหรับงานนี้เลย
ครับ
นะครับ ที่เข้ากับธีมของเรือไททานิกวันนี้ก็จะเป็นอาหารยุโรปนะครับ วันนี้เรานำอาหารไทยนะครับ ก็คือการนำพริกเหลือง
พริกเหลือง
มาทำเป็นซอสนะครับที่รวมกับมายองเนสนะครับ
ครับ
เป็นซอสที่ทานคู่กับลิ้นวัว แล้ว on top ด้วย crumble sourdough ที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น roast beef ribeye นะครับ ที่เชฟใช้เวลารังสรรค์เมนูนี้นะครับ คือเนื้อที่ค่อย
อ๋อ
slow cook มานะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้นี่เป็น signature ของเชฟอาร์ตนะครับ ก็คือ
คือ
creamy mashed potato นะครับ อร่อยละมุนลิ้นมาก
เป็นมันบดอะเนาะ
ใช่ครับ และอีกไฮไลท์หนึ่งก็จะเป็น สตูแก้มวัวนะครับสตูแก้มหมูไอโบริโกนะครับ อร่อยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นพาสต้าเส้นสด ครับผมนะครับ มีให้คุณเลือกทั้งแบบที่ใส่ครีมแล้วก็ไม่ใส่ครีมนะครับ นี่จะเป็นแบบไทยนะครับพาสต้าพริกกระเทียมปูนะฮะแล้วก็จะมีอีกไฮไลท์หนึงก็จะเป็นทัฟเฟิลนะครับ
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมต้องการมาทานนี่ก็คืออยู่ที่บูธอะไรนะครับ
บูธ8นะครับ
บูธ B8 เนาะ
ครับผม
มาทุกวันเหมือนกัน
มาทุกวันเลยครับ มีทุกวันนะครับ เรียนเชิญนะครับ
สี่สี่ ก็เรียก10 โมงเช้าถึง4 ทุ่มเนาะ
ใช่ครับ 10 โมงเช้าถึง 4
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เชฟเตย
ครับ
สวัสดีครับ เชฟเตยนี่มีเมนูอะไรเป็นเด่นๆนะครับผม
จะมีเป็นหมูกรอบพอเชตต้าครับจะเป็นสไตล์อิตาเลียนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นหมูกรอบอ๋อ
ซุปเห็ดทรัฟเฟิลครับ
กรอบ นี่ นะครับ แล้วก็อะไรนะครับ
ก็เป็นซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิลครับผม
อ๋อมีซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิลด้วย
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะพบกันรัวๆถี่ๆในทุกๆเสาร์อาทิตย์เลยนะครับเรามี
อยู่ที่ บูธ B7 เนาะ โอเค
cooking show แบบนี้สลับสับเปลี่ยนกันไปทุกโซนเลยนะฮะผมจ่ายเงินให้เขาปรบมือเองนะครับหน้าบูธเชฟมาเก็ตนะไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่แฟนคลับอะไรผมเลยนะฮะหยอกๆนะฮะไม่ได้เป็น
ขอบคุณมากครับ
food festival ของเรา
เชฟ ป เป้
ไททานิกนะครับ เรามี 3 โซน A B และก็ C A นี่จะเป็น Asian Delight แล้วมาถึงตรงนี้ก็คือ European Favorite แล้วก็ C จะเป็น American Twist นั่นเอง ตอนนี้เราอยู่กันกลางลำเรือไฮไลท์ของเราก็คือโถงบันไดตรงนี้เลยนะฮะสามารถไปถ่ายรูปกันได้เลย เดินวนขึ้นไปบนระเบียง
เชฟยุบเชฟมิเชล
ถ่ายรูปกันได้เลย นี่เป็นฉากคลาสสิกของไททานิกเลยนะครับ ส่วนโซน A เนี่ยจะเป็นแจ็คกับโรสยืนกันหน้าเรือได้เลยตื้อกันอยู่หน้าเรือที่โซน A ได้เลยนะครับ เรามีหน้าเรือจริงๆให้เดินขึ้นไปถ่ายรูปเป็นแจ็คกับโรสได้เลย
เชฟจิ๊บเชฟเก่ง
นอกจากอาหาร Asian อร่อยๆแล้วนะฮะส่วนโซน C American Twist ตรงนั้นก็เป็น
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ห้องเครื่องเรือเนาะอาหารอร่อย
อันนี้เป็นแมกนัมฟัวกราครับ
อ๋อเป็นฟัวกรา
ก็อัดแน่นเพียบเลยนะฮะมีเป็นอาหารอเมริกันแต่ twist นะครับน่าสนใจมากๆเลย
จะเป็นเจลแอปเปิลครับ แล้วก็ข้างบนเป็น คาเวียร์ครับ
อ๋อเป็น
ตอน
นี่ทำ
คาเวียร์ด้วย
นี้
มาจาก
ผมเชื่อว่าทุกๆท่านต้อง
garlic
รอคอยที่จะพบกับผู้ชาย
black garlic ครับ
แล้วด้านนี้ล่ะครับ
คนนี้แล้ว เป็นผู้ชายที่ร้อนแรงที่สุดแต่
อันนี้ก็เป็นมาการองเหมือนกันครับ มาการองเป็น
ต้องขอแสดงความเสียใจกับสาวๆด้วยเพราะว่า
ฟัวกราเหมือนกันครับ
อ๋อเป็นฟัวกราเหมือนกัน
เขาเพิ่งจะโดน
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าเป็น
ยกออกจากชั้นไม่นานนี้เองนะฮะ
เจลจะเป็นลูกเกดกับ
ไม่ได้อยู่บนชั้นแล้วเพราะฉะนั้นดูได้แต่ตามืออย่าต้อง
ซอสส้มยูสุครับ
อ๋อเป็นลูกเกด
นะฮะเสียงปรบมือต้อนรับมาเลยนะฮะเชฟปิ๊ก
กับน้ำส้ม
Top Chef Thailand
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
ต้องมีหน้า
ะ
ค่ะ
มาทั้งนั้นเลย
สวัสดีค่ะ
ตัวจริงมาแล้วตัวจริง
หน้ามาจริงหรือเปล่า
ตัวจริงมาค่ะแล้วก็
ไม่ใช่อย่างคุณไม่
ตัวจริงตัวเป็นๆ
เชฟเก่งกำลังมาวัน
ต้องมีหน้าม้าแล้ว
ตัวจริงตัวเป็น
นี้เราขาย
จัดไป
มาการองโฟกานะคะ
จัดไป
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแมกนัมโฟกานะคะ
ครับผม
ครับ
ที่มาการองเนี่ยด้านในเราจะมี
ทั้งหลายแหละ
อะไรบ้าง
ลูกเกด puree นะคะ แล้วก็ยูสุเจลนะคะ
ต้องมาแน่นอน
ส่วนแมกนัมเนี่ยค่ะจะเคลือบด้วย
อ้าวอันนี้ขาดไม่ได้
white chocolate นะคะแล้ว
ครับผม
ครับ
ก็
นี่
มีเจลแอปเปิลค่ะ
ต้องมา
และส่วนสีดำเนี่ยเป็น black garlic caviar ค่ะ
ก็คือ
อ๋อเป็นคาเวียร์
จะให้ความ รสชาติต่างกันใช่ค่ะ
อ๋อ มารวมกันมา mix กันเนาะ
มา mix กันค่ะใช่ค่ะฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
โอเคถ้าเกิด อยากจะมาชิมนี่ต้องมาที่บูธอะไรนะครับ
B1 ค่ะบูธ B1 เชฟจิ๊บกับเชฟกิ่งนะคะ
B1 เลยโซน B
นี่
โซน B นะคะ
โอเค มา 10 โมงถึง 4 ทุ่มเนาะ
เป็นสามเกลอปุ๋ยไรนี่สะดวก
10 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะตั้งแต่วันนี้
มาเจอกันได้
มากๆครับ
วันที่ 3 ถึงวันที่ 12 สิงหา
หอมเหมือนโปกเองกับมือ
ก็คือ10 วันเต็มๆเลยเนาะ
นี้ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
โอเคครับผม
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับสวัสดีค
ต้องลอง
ะ
รับ
แหมแน่นอนอยู่แล้วระดับเชฟนี่แชมป์
แต่ก่อนอื่นนี่ผมงอนพี่เลยนะผมงอนมากเลย
เชฟคนล่าสุด เรื่องอะไรฮะ
มาบอกอะไรแบบผม
Off the shelf แล้ว
off the shelf แล้ว
ทำไมอ่ะคุณยังหาอยู่เหรอ
เราขายได้อยู่
คลิปนี้เราก็
เอาเหรอเดี๋ยว
นี่ไม่ใช่เรื่องแบบเรื่องนั้นไง
จบกันที่ตรง
ก็ผมพูดถึงเรื่องงานเกิดสาวๆติดใจคุณ
โซน B นะครับเป็นอาหารยุโรป
เฮ้ยเชฟทำอาหารดูมีเสน่ห์เหลือเกิน
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปพบกันที่โซน อื่นนะครับผม
inbox IG ซะหน่อยดีไหมอะไรเงี้ย
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับยังไง
อยากทักไม่ได้แล้ว
ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ
ทักได้แต่ว่าทักขายของนะฮะนี่เพิ่งเป็นเจ้าบ่าวป้ายแดงหมาดๆเลย congratulation เป็นดอกนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้
สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆ ก่อนใคร ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ